แกงหน่อไม้จ้าทุกคน ใส่เห็ดเผาะนะคะ แล้วก็เห็ดปวกพร้อม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ ลูกกลมๆเนี่ย แล้วก็มีเห็ดโคลนด้วยนะคะ เห็ดโคลนวันนี้เป็นไซส์นี้นะทุกคน ไซส์มินิ น่ารักไหม <laughs> ไซส์เนี้ยกำลังอร่อย ตุ๊กตาชอบกินแบบเห็ดตูมๆนะทุกคน มันจะหวาน แซ่บ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้สดนะคะ บ่แม่นหน่อไม้ถุง หน่อไม้สดหวานหวาน แม่ข้อยส่งมาให้แต่บ้านนะคะ อาหารวันนี้ส่งตรงมาจากอุบลนะทุกคน ทั้งเห็ด ทั้งหน่อไม้ ทั้งชะอม ผักหวาน ผักหวานบ้าน ส่งมาจากอุบลหมดเลย ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จร้อนๆเลยจ้า ทุกคน บ่ได้กินเมนูนี้เหิงเติบแล้วนะคะ แซ่บ ข้อยใส่ผักบักหลาย ลูกโดดนะทุกคน น่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยง พริกก็แม่ตุ๊กตาปลูกเองนะคะ ตุ๊กตาใส่นี่ด้วย ใส่แคบหมูด้วย มันจะได้นัวๆ เพราะว่ารอบนี้ไม่มีปลาหมึกแห้ง ข้าวก็ร้อน กินเลยจ้า <laughs> ข้าวฮ้อนแฮง เห็ดเผาะทุกคน ที่เขาเรียกเห็ดเผาะก็น่าจะเวลากัดแล้วมันแตกเปาะๆ <laughs> ใช่ไหม แต่ใส่ข้าวเบือนะทุกคน ตำข้าวเบือใส่ข้นๆ ถ้าใครไม่มีข้าวเหนียว ไม่มีข้าวเบือก็สามารถใส่แป้งข้าวเหนียวได้นะ น้ำเขาจะข้นขึ้น ผักขา ผักคะ ลูกโดด แซ่บ เห็ดโคลนไซส์เนี้ยอร่อยทุกคนด้วย มันหวาน เนี่ย เห็ดโคลนแบบเนี้ยตุ๊กตาชอบมากเลย มันหวาน สีสันมันอาจจะดูไม่น่ากินนะทุกคน แต่มันอร่อยมาก ว่ารอบนี้ตุ๊กตาแกงนานมาก ต้มนานมาก เพราะว่าแฟนกินด้วยนะคะ ไม่รู้ยังไง <laughs> นางเห็นตุ๊กตาแกงแล้วบอกว่ากินด้วยได้ไหม ตุ๊กตาก็เลยแกงต้มอย่างนานเลย อาหารที่นางไม่เคยกินอ่ะ กลัวนางจะแบบ ย่านลาวเบี้ยนะ <laughs> ย่านลาวท้องเสีย ย่านลาวแบบเห็ดบ้านๆ เฮาสิ ลาวก็บ่เคยกินนะคะ ตุ๊กตาใส่ข่าด้วยนะทุกคน เคยกินบ่ มีไผเคยแกงหน่อไม้ใส่ข่าบ่คะ ข่าอ่อนนะ เนี่ย ข่าที่เราแบบลอกเหลืออ่อนๆ ข้างในนะ เอามาแกงด้วยมันจะหอมนะทุกคน อร่อย ร้อนทุกคนเลย ข้างใต้นี่มีแต่ผักนะ โอ้ย ชะอม ของแซ่บ นี่แหละสาเหตุที่ฉันได้ต้มนานนะทุกคน ฉันกลัวฝรั่ง ฉันกลัวนางจะเหม็นกลิ่นชะอม ฉันก็เลยชะอม ใบผักอีตู่ ใบแมงลัก ชะอมเขาก็ทิ้งลงไป แล้วก็ต้มอย่างนานเลย จนสีชะอมมันเปลี่ยนอะ เพราะว่าถ้าทิ้งลงไปแป๊บนึง แล้วปิดไฟเหมือนที่เราแกงที่บ้านอะ กลิ่นชะอมมันจะฉุนเกินไป มาจ้า คันเฮ็ดกินผู้เดียวเจ้าของน่ะแม่นอยู่ สูตรอีสานแท้ ใส่น้ำปลาร้าหลายๆ แต่คันแฟนกินนำนี่ คิดยากโลด แต่เป็นอยู่บ้าน มียอดฟักทองแกงใส่นำแฮ่งสิแซ่บ แกงหน่อไม้นะทุกคน มีผักหยังก็ม้วนๆ ลง แซ่บคือเก่า ผักขา <laughs> ของแซ่บ เห็ดปวกน้อย ตุ๊กตาชอบ <coughs> เว้าไทยปนลาวเด้อ ชอบกินชะอมนะทุกคน เพราะว่าที่บ้านตุ๊กตาน่ะต้นชะอมเยอะเลยนะคะ ล้อมรอบบ้านเลย พ่อตุ๊กตาแกจะตอนกิ่งชะอมปลูกไว้เยอะมาก ต้นชะอม มะนาวอย่างเงี้ย ที่บ้านไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ พ่อตุ๊กตาแกตอนกิ่งเก่งมาก อันนี้เป็นเม็ดผักหวาน ลูกผักหวาน ผักหวานบ้านนะทุกคน ไม่ใช่ผักหวานป่านะ ผักหวานบ้าน เอามาอ่อมใส่ไข่ก็แซ่บ ขออนุญาตเขี่ย <laughs> ผักเยอะมาก อันสีบ่เป็นตาเผ็ดดอกพี่น้อง แต่ว่าเจอลูกโดดนี่ก็คือเผ็ดนะคะ แล้วสีลูกโดด สีลูกโดดกับสีหน่อไม้นี่กลืนกันเลย นี่เห็นไหม มีลูกโดดด้วย ยำแตกเปาะๆ <laughs> แซ่บดีคัก มีแคบหมูด้วยทุกคน แซ่บ อร่อยมากอะ อีสาน อีสานบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินดอกพี่น้องเอ้ย บ่หาแต่ได้ซื้อ หน่อไม้นี่ก็ หน่อไม้ก็ปลูกเองนะคะ เห็ดก็ฮอดยามฝนมาก็ไปหาเก็บเห็ด ข้าวก็อยู่ในท่ง <laughs> บ่อปลาก็มี ว่าแต่ขยันแหน่ บ่อึดกินดอกอยู่บ้านเฮา อยู่ในเมืองนี่หาเงินได้อยู่ แต่ว่าทุกอย่างต้องซื้อนะคะ เห็ดปวก เห็ดโคลน มาจ้า พี่น้อง เห็ดปวกดอกส่ำนี้หวานหวาน เห็ดเผาะ <laughs> กรุบกรุบ เห็ดอยู่แถวนี้ก็มีขายอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าข้อยบ่กล้าซื้อกิน เห็ดนี่มีแต่แม่นะคะเก็บให้ แล้วก็เป็นเห็ดเก็บพร้อมนะ แม่ข้อยลาวก็บ่ได้ว่าซื้อเห็ดมาฝากนะคะ ลาวไปเก็บเอง เพราะว่าข้อยย้านข้อยเบื่อ ข้อยย้านข้อยเมาเห็ดนะทุกคน อย่างให้ข้อยเข้าป่าเก็บเห็ดจั่งซี้ ข้อยก็ยังบ่รู้เลยว่าข้อยสิเก็บเห็ดเบี้ยหรือบ่เบี้ยมานะคะ เพราะว่ามันบ่ชิน มันชินไผชินมันแม่นบ่ล่ะ อย่างแม่เราจั่งซี้ ลาวก็ชำนาญป่าชำนาญดงมานานแล้วจั่งซี้นะ ก็ไว้ใจได้นะคะ เพิ่นก็เบิ่งออก เพิ่นก็แยกแยะได้ว่าอันใดเห็ดกิน อันใดเห็ดกินบ่ได้จั่งซี้นะ เห็ดเผาะก็อ่อนดีดี พริกนี่เผ็ดๆ นะทุกคน พริกกะเหรี่ยงคือ เม็ดกลมๆ น้อยๆ นี่แม่นบักแข้งนะทุกคน มะเขือพวง อันเนี้ย เห็ดเผาะ แซ่บคัก อิ่มแล้วจ้ะ หน่อไม้สดหวานพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ คันหน่อไม้ถุงอะมันสิมีติดเปรี้ยว บางทีก็ขมเกินไป แต่นี่หน่อไม้สด หน่อไม้สับมาเนาะ สดๆ เลยแซ่บแซ่บ แซ่บคักค่ะ แกงหน่อไม้ เห็ดเผาะ เห็ดโคลนนะคะทุกคน วันนี้อร่อยมาก อาหารทุกอย่างส่งตรงมาจากอุบลราชธานีจ้า บ๊ายบาย